อุ้ย เริ่ม เราไม่ได้มาปลูกแต่เรามาเก็บ คุณโชว์หน่อยสิ ข้างบนนี้ไหนคะกล้องอยู่ข้างบน เอ๊ะ เอ๊ะ นี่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 เส้นสเปน แซ่บอีหลี
เออแมวบองปูนเอ้ยโมโมโมเด้อโมเด้อ
เอ๊ะ มี เอฟ ซี อยากทราบว่าเมื่อก่อนคุณทำงานอะไรคะอ่ะคุณรบกวนตอบหน่อยค่ะที่จะไม่เป็นมาดาม <laughs> คุณจะมาเป็นมาดามเมียฝรั่งคุณทำอะไรมาคะหาสามีนะคะหาแฟนฝรั่งให้หน่อยเอาแบบเอาแบบบางคนก็เอายังไงก็ได้พี่อยากมาอยู่เมืองนอกอะไร
ฮะ ฮะ ไม่รู้ สุกแล้ว
แม่เหมียว แม่เหมียว เหมียวเหมียว <laughs> โอ้เริ่มสุกแล้ว
ปลาย่างเนี่ยสรุป
สรุปถ่ายแล้วมาทางนี้คุณมาทางนี้สองสามเม็ด แต่เพิ่งเริ่มสุกนะแต่ยังไม่สุกฉ่ำแอม
ตรงนี้สุกแล้ว
ยังไม่สุกฉ่ำ
มีงานเพิ่มแล้ว
มีงานเพิ่มละ เอนะคะอ่ะอุ้ย อืม เอาค่ะสองพี่น้อง เฮ้ เฮ้ย
เราไปกิน
คุณก็ซื้อไง คุณก็บอกพ่อว่าฉันซื้อนะอะไรอย่างนี้
อืม อืมอ่ะ
เอามาเฮ้ยเยอะมาก แกะของเพื่อนบ้านก่อน มีแต่ตัวอ้วนๆเลยทุกคนนะมีแต่ตัวอ้วน
อ่ะมันเริ่มสุกแล้วมันสุกแล้ว
เออสุกแล้วตอนที่เรามาวันนั้นยังไม่สุกเนาะเพราะแดดมันร้อนไงแต่ว่าไปยังไม่สุกฉ่ำทั้งหมดนะ อืม ไอ้ลูก อื
นี่ไงนี่ไง
ม นี่ไง
นี่ไง
นี่ไง เออสวยสวยเด็ด สี่ห้าลูก เซ อืม
นู่นไง
กินเยอะเดี๋ยวจุดๆนะ มาเก็บเราไม่ได้มาปลูกแต่เรามาเก็บ อุ้ย โอ้ย อุ้ย เริ่ม เริ่มสุกแล้วค่ะแต่ว่ามันยังไม่ค่อยช้ำเนาะแอมม่าแอมมี่ไป
มันจะเปรี้ยวๆ
มันจะยังเปรี้ยวอยู่ค่ะทุกคนมันต้องสุกฉ่ำกว่านี้นะอุ้มว่าแต่ว่ามันเออยุงเยอะมาก
แต่เรากินกับพริกเกลือ
แต่เรากินกับพริกเกลือค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาเปิดเมนูแซ่บๆนะคะพริกเกลืออยู่ อยู่เนี่ยค่ะทุกคนอยู่ชนบทของเซอร์เบียนะคะชนบทแท้ๆเลยค่ะทุกคนค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวอุ้มจะพาทุกคนมาเก็บอีกรอบนะคะไปค่ะ นี่มา โยมีหมา เย้ยน่ารักจังเลยโอ้ยลูกแค่น่ารักจังเลยลูกแค่น่ารักจังเลยเย้ยดิ๊กดิ๊กดิ๊ก ลูกแค่น่ารักจังเลย เย้ย เอ๊ะ เอ๊ะ เฮ้ยชนำเตอ
มาฟังนี้แหละแดดดีแดดสวย
อุ้ยเยอะดกมาก ไอ้วันนั้นว่าคุณบอกว่าไม่เห็น
เอาไม่ใช่ต้นนี้นู่นต้นนู้นที่เธอถามฉันน่ะต้นนู้น
อืม ต้นฝั่งนู้นไม่ติดเลยค่ะทุกคนป่าฝั่งนู้นนะคะสวน ฝั่งนู้นนะคะไม่ค่อยติดเลยค่ะแต่เดี๋ยวอุ้มจะพาทุกคนไปเดินอีกครั้งหนึ่งนะ กินไปก็ ตัวใครตัวมันแล้วทีนี้
มา
คนวิ่งตามไปอยู่กับมามี่ไหม ไปอยู่กับมามี่ไหม อี เอ๊ะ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  เอ๊ะ อุ้ยถั่วสุกไวมากแก่ไวเลยอ่ะหมอแก่แล้ว
แก่แล้ว นี่ไงพุ่มนี้เป็นพุ่มเลย
เนี่ย เออหุ้ยสุกไม่มีคนเก็บ
เราจะไปยำ เราจะไปตำผล
โอ้ยร่วงไม่มีคนเก็บ
ตำผลไม้ห้าโลห้าห้าอะไรนะห้าอย่างห้าอย่างไหม
น้ำ น้ำพริก พริกเกลือต้องมาแล้วดู ฝั่งนี้นะคะพ่อนะคะกับแม่ไม่จะไม่เก็บนะคะเพราะว่ามันเป็นต้นที่เขาเพิ่งลงเมื่อปีที่แล้วค่ะทุกคนเขาก็จะปล่อยให้ประมาณ ปีที่สามอ่ะเขาถึงจะเก็บผลผลิตนะคะ
ฉ่ำนะ
อืมทำโอ้ผักโขมสงสัยแอมต้องเก็บเอาไปแล้ว เนี่ยไอ้ดูอ่ะเนาะ ข้างบนนี้ไหนคะกล้องอยู่ข้างบนนะคะเออยุงโอ้ยดูมันเออ แป๊บเดียวเองยุง
ไป
เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
เออ
ดูให้ชมวิวบรรยากาศก่อน ผลไม้ห้าอย่างที่เราจะมายำวันนี้ เอ๊ะ บายบายกันทีใดเราไปถ่ายคลิปก่อน เอ๊ะ เอาลอง test ก่อนสิ test test
Test test
แอมมี่ test อุมา test test หนึ่ง
test
test สอง พวกสระกราวไม่เคยมีไมโครโฟน คุณเปิดหรือยังคะอ่ะ
ยังค่ะคุณ
มันก็จะแบบเขียวๆอะไรอย่างงี้นะคุณ ทุกคนคะครั้งแรกในชีวิตที่อุ้มใช้ไมโครโฟนอย่างนี้นะคะอุ้มไม่รู้เรื่องอะไรเลยวันที่ไปซื้อเขาลองให้แต่ลืมไปแล้วค่ะ แล้วพอจะมาใช้เองไม่รู้อะไรเลยนะคะลองผิดลองถูก อ่ะครั้งแรกที่เรามีไมโครโฟนเป็นของตัวเองคุณแอมม่าอะไรคะขึ้นเนี่ยเออเขียวๆขึ้นแล้ว
เขียวแล้วค่ะเขียวแล้วเขียวเหมือนคนนี้แหละค่ะ
เขียวแล้ว เขียวเหมือนคน
อ้าว
เนี่ยค่ะเราซื้อที่นี่มาเราซื้อมาจากเมืองไทยนะคะ โอเคสวัสดีก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กราบงามๆค่ะทุกคนทักทายทุกคนจากประเทศ Serbia นะคะ คลิปนี้นะคะทุกคนค่ะเป็นคลิป เปิดตัวพี่แอมแอมม่านะคะยุงเยอะมาก พี่แอมนะคะเป็นพี่สาวแท้ๆนะคะ ของดิฉันเองค่ะทุกคนค่ะของอุ้มเองนะคะ นางอ่ะถามเจ้าตัวดีกว่า เราอายุห่างกันกี่ปีนะ <laughs> เขาเกิด
สามปี
ใช่ค่ะเขาเปิด
สามปี
ใช่สามปีเนาะแล้วก็เขาก็มาอยู่เยอรมันได้สิบสามปีแล้วไหม
สวีเดนค่ะคุณ ดิฉันอยู่สวีเดนค่ะ
<laughs> มาอยู่สวีเดน มาอยู่เยอรมันแต่เราเนี่ยมาอยู่สวีเดนเออเยอรมัน
ดิฉันอยู่สวีเดนค่ะ
ใช่เขาก็อยู่สวีเดนได้สิบสามปีแล้วค่ะเนาะเขาก็ชอบสวีเดนไหมคุณ
ชอบนะ ชอบหน้าหนาว ไม่ใช่ชอบเท่าไหร่ ชอบหน้าร้อนกว่ามากกว่า
ชอบหน้าร้อนใช่ไหมแต่เราอ่ะเราอ่ะเราก็ชอบหน้าหนาวมากหน้าหนาวมากกว่าหน้าร้อนนะแต่หน้าร้อนไว้ก็ยังว่าเนาะเราก็ปลูกผักปลูกผลไม้อะไรต่างๆได้เนาะเรานะคะ มาทำอะไรคุณแอมมี่วันนี้
เราจะมาเม้ามอยหอยสัง แล้วเราจะช่วงที่เราจะเม้ามอยหอยสัง
มา
เราก็จะกิน
สารพัดจะกิน
เอ่อ เรียกว่าผลไม้ห้าอย่างที่เรามีวันนี้เราเก็บมา มีอะไรมี
เอ๊ะ
มี
มี
มีแอปเปิลเอ้ยองุ่นองุ่นองุ่น
องุ่นเอาไหนมีดเราไม่มีเหรอ
มีค่ะ
เอามาค่ะ
มีค่ะ มีองุ่นองุ่นเขียว
มีดของเรา เอ๊ะ
มี
แบล็คเบอรี่
แบล็คเบอรี่ สวีเดนเขาเรียก björnbär
ใช่ค่ะ
สวีเดนเขาจะเรียก björnbär อันนี้ราสเบอรี่
อืม
สวีเดนเขาจะเรียกเอ่อ
หุ่นเหรอ อะไร
hallon เขาจะเรียก hallon
ฮาลอนฮาลอน เยอรมันเขาเรียกว่าพรอมแบเรน
แล้วก็จะมีแอปเปิล
อัปเฟล
อันนี้ äpple ถ้าเขียวเขาจะบอกว่า
อืม
grönt äpple
กรุนอัปเฟลอืมภาษาเยอรมัน
อันนี้บ้านเราเรียกว่าลูกท้อเนาะ
ลูกท้อ
อืม
อันนี้คืออะไรลูกพีช
ลูกลูก
เนคทารีนหรือเปล่าคะทุกคนเฟอร์ซิก
เนคทารีนเนคทารีน ไม่ใช่ลูกลูกพีชลูกพีชจะเป็นลูกอันนั้นเออลูกพีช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 เข้าใจผิดนึกว่าเป็นลูกแพรลูกแพรอีกอันหนึ่ง
อันนี้ลูกพีช
อันนี้ลูกพีช
ใช่ ลูกแพรนะคะ ปีนี้ไม่ติดลูกค่ะทุกคน เพราะว่าช่วงที่เขาออกดอกนะคะ ฝนตกเยอะ พอฝนตกเยอะ น้องผึ้งเขาก็จะมาผสมเกสรไม่ได้ แล้วก็ทำให้ถ้าฝนตกเยอะๆใช่ไหมคะทุกคน คือดอกไม้ก็ร่วงไงคะ ก็คือเน่าอย่างนี้ก็คือปีนี้นะคะ พวกลูกแพรแอปเปิลอะติดลูกยากมากค่ะ แทบแทบไม่ได้ผลผลิตเลยนะคะ ฝั่งนู้นที่เป็นที่เป็นไร่แอปเปิลนะคะ ที่แบบที่อุ้มเคยพาทุกคนไปอ่ะ ปีนี้ไม่ได้เลยนะคะ ปีนี้งดนะคะ งด ก็คือถ้าลูกไหนไม่สวยเขาก็รอให้มันสุกหล่นนะคะ เดี๋ยวก็มีคนมาซื้อเพื่อที่จะไปทำน้ำเหล้านั่นเองนะคะ ไปทำเหล้าหมักนั่นเองค่ะ
เราใส่ไปเลยค่ะ เราอยากกินอะไรเราใส่ไปเลย
กินเสร็จแล้วตัวใครตัวมัน วันนี้ห้องน้ำใครเข้าก่อนชนะ <laughs> เป็นเป็นอันนี้ติดเออ
นะ
เออกินแบบอดอยาก ปากแห้ง
ไม่ได้อดอยาก แต่เรากินเพื่อความสุข
ความสะใจ
ความสุขของเรา
ความสุขของเรา มี เอฟ ซี ถามนะคะว่าพี่แอมนะคะทำช่อง YouTube ด้วยหรือเปล่า
ทำค่ะ แต่ทำเมื่อสองปีที่แล้วก็แล้วก็ลืมไปแล้วไม่ค่อยมีเวลาช่วงนั้นทำใบขับขี่เคร่งเครียดกับการทำใบขับขี่
<laughs> ลืมไปแล้ว
แล้วพอทำใบขับขี่เสร็จได้ใบขับขี่ก็ได้งานแล้วงานประจำมันก็เลย
เออ เออยุ่ง
ยุ่งแล้วแล้ว เวลาว่างมันก็ไม่ตรงกันตารางงานมันไม่เหมาะสมกับการไปถ่าย
ทำคลิป
ว่างสองชั่วโมงสามชั่วโมงทำคลิปไม่ได้ เลยมีความสุขกับการกินกับการ
ใช่ <laughs> กับการใช้ชีวิตละล้า
ใช้ชีวิตไปหน่อยก็เลย
ไร้สาระไร้สาระไปวันๆ
ไม่ได้ทำต่อเลย รอให้ทุกอย่างมันเข้าที่ก่อนเดี๋ยวจะกลับมา
เข้าที่เข้าทางอืม
อาจจะเป็นช่วงเก็บเห็ดก็ได้ค่ะ
ใช่ค่ะ ช่วงนี้ที่สวีเดนหอกเห็ดออกออกแล้วนะคะ เห็ดออกก็
เห็ดออกเรา
มีหอย ตอนนี้ช่วงนี้ก็เขาเก็บหอยด้วย
ช่วงนี้หน้าร้อน หอยก็ยังเก็บได้ แต่เห็ดก็ออกแล้ว
ใช่
แต่แต่เราก็อยากเก็บเห็ดมากกว่า
ใช่ไหม
อืม มันได้ feel คิดถึงบ้านอะไรประมาณนี้
เออใช่เนาะมันเหมือนแบบเราไปเก็บไปเก็บหอยขมหอยจุ๊บตาม ตามชลประทานอะไรเงี้ย หลังบ้านเขาตัดหญ้านะคะ ทุกคนตัดไม้อะค่ะ มีเสียงรบกวนนิดนึง
นี่จะกินได้ยังเนี่ย
อ่ะ
เนี่ย
กินไป กินเพื่อประชดชีวิต
โชว์ก่อนนะ ต้องโชว์ก่อนไหม
เออประชดชีวิตอ่ะ
อันนี้ของเธอนะคะ อันนี้ของฉันค่ะ
ค่ะ
เพราะดิฉันเลียเลีย
<laughs> เรียกไปอ่ะ
มา
มา เอาโชว์ โชว์ เอฟ ซี หน่อยนะคะ <laughs> นะคะ เรามากินอย่างนี้ เรามาเม้ามอยกัน วันนี้เรามาทักทายเม้ามอยกันเฉยๆนะคะ ทุกคนคะ ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษเนาะ
เป็นรีแลกช่วง
รีแลก
อะไรนะส่งท้ายการมา
Serbia
มา Serbia หรือมาอะไรเขาเรียกหน้าร้อนเหมือนกับว่ามาพักร้อนพักร้อน
อืม ใช่
วันหยุด วันหยุดที่นี่เขาจะเรียกพักร้อน
อือฮะ อืม แอปเปิลฝาด เปรี้ยวฝาดขึ้นจมูกเลย
อันนี้รส
อืม
อันนี้ก็จะเป็น
คลิปนี้ทำ คลิปนี้ขออภัยนะคะ ทุกคนค่ะ คลิปนี้ทำร้าย <laughs> ทำร้ายจิตใจคนดูมากเลยนะคะทำร้ายจิตใจ
อันนี้
เอฟ ซีมาก
รสชาติจะเหมือนมะยม
อันนี้
นี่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 อันนี้
แต่อันนี้ฉ่ำมากเลยค่ะทุกคน
นี่นี่จะเหมือนมะยมหน่อยหนึ่ง
อันนี้ยังเปรี้ยวมากเลยนะ มันยังไม่ฉ่ำนะนี่ แบล็คเบอร์รี่ค่ะทุกคน
อืม
เค็มนิดหนึ่งไหม
มันโอเคแล้ว
อือหือ องุ่น ขออภัยนะคะ ที่
ยังยังไม่กล้ากิน
อย่ามันไส้ อย่ามันไส้กันนะคะ
ยังไม่กล้ากินองุ่นเลย ต้องทุบไหม องุ่นต้องทุบเหรอ
อือหือ เหมือนมะยมเลยว่ะ ฉ่ำไหม
อืม
ฉ่ำเนาะ ฉ่ำมาก
<coughs>
อะไร อะไร เดี๋ยวกินลูกอันนี้ก่อน กินเนคทารีนก่อนทุกคน เนคทารีน เอาลูก ลูกท้อก่อน อืม อันนี้ เหมือนมะม่วงมะม่วงบ้านเราเหมือนที่แบบกำลัง นั่นไปแล้วไปแล้วหนึ่งศพ อันนี้ลูกมันแบบกำลังจะสุกนะคะทุกคนแต่ว่ามันยังแข็งอยู่นะมันก็จะ หอมเหมือนเรากินมะม่วงบ้านเราเหมือนมะม่วงที่
น้ำดอกไม้อ่ะ
ขมิ้นขมิ้นขมิ้น
เหลืองขมิ้นเหลืองขมิ้น
เหลืองขมิ้นเหลืองขมิ้น
น้ำตาแตก
เนี่ยอร่อย
ไหนชิมเหลืองขมิ้นหน่อย
อืม
ขอล้างแค้นหน่อยค่ะ
ล้างแค้น
เอาน้ำมาล้างแค้นหน่อย
อืม ที่พวกเราใส่ ผ้าช้างอย่างนี้นะคะเพราะว่าเราใส่กางเกงขาสั้นค่ะทุกคนเรากลัวไม่สุภาพเนาะเราก็เลยแบบว่าเออ หาอะไรมาห่อนิดนึงนะคะ เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันไม่สุภาพ
อ่าล้างแค้นได้เรียบร้อยแล้ว
ต่อไป ก๊กสอง
พักสอง
พักสอง
อืม เหมือนมะม่วง
อืม
กินไป
คิดถึงบรรยากาศที่บ้านเราไป
อืม
วิวหลักล้าน คุณชอบไหมคะมาบ้านนอกอย่างนี้คุณชอบไหมคะ
ชอบค่ะชอบค่ะ
บ้านนอกบนเขา เดี๋ยวที่สวีเดน เอาค่ะโอ้ยหมามาตกใจหมดเลย
อ๋อ คือหมาเจ้าของเขาเขามาจากของเขา
หมาของเพื่อนบ้าน อ่าโอเค อืม
อืม อืมอืม
อือฮึ รับบดาน เพื่อนบ้านนะคะ
อันนี้มันจะเป็นเหมือนมะยม ที่ตูมน้ำ รสชาตินะเนี่ย
อันไหนอร่อยสุด
สำหรับดิฉันนะคะสำหรับ กับดิฉันนะคะ อร่อยทุกอย่าง
อร่อยทุกอย่างเนาะ
อืม
มันเปรี้ยวคนละอย่าง
คือมันมันได้อรรถรสอ่ะมันได้อรรถรสอ่ะ
เออ
มันได้อรรถรสมันได้อรรถรส อืม
แอปเปิ้ลอร่อยเปรี้ยวอมหวาน
อืมเปรี้ยวปี๊ดเลย
องุ่นเปรี้ยวปี๊ดแต่ฉ่ำมาก
อืม
ส่วนแบล็คเบอร์รี่
มันจะเปรี้ยวอมหวานนิดนึง
เปรี้ยวเปรี้ยวจี๊ดแล้วก็ออกหวานตอนท้ายเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม แล้วเราก็กินกับพริกเกลือใส่น้ำปลาไปนิดนึงปลาร้าหน่อยนึงนะคะ
แต่อันนี้จะเป็นเหมือนมะม่วงจริง
อืม
เขาบอกเลยเหมือนมะม่วง
ลูกอืม ลูกท้อ ที่ยังไม่สุกเห็นไหมคะทุกคน
อืมก็เกือบฟาง
อ๋อโอเคโอเค เสียงรบกวน เอฟ ซี จะได้ยินเราไหม
น่าจะได้ยินนะคะ
ยุงเยอะมาก
แล้วน้องอุ้มมีความรู้สึกยังไงคะมาอยู่เมืองนอกบ้านนอกวงเล็บ
มาอยู่บ้านนอกเออบ้านนอก
มาบ้านนอกอืมอืม
จริงๆเนาะถ้า เราปรับตัวไม่ยากหรอก เพราะว่าเรามาจากบ้านนอกอยู่แล้ว เราเป็นเด็กบ้านนอกเนาะ
อืม
แต่ถ้าใครที่แบบเออค่อนข้างจะไฮโซหน่อยอะไรเงี้ย เป็นเด็กในเมืองอะไรเงี้ยนะคะ แล้วต้องมาอยู่เซอร์เบีย แล้วต้องมาอยู่บ้านนอกเหมือนที่อุ้มอยู่ก็คงจะอยู่ยากนิดนึงนะคะ เราอ่ะคือมันโอเคเราปรับตัวไม่ยาก ที่เราปรับตัวยากนิดหนึ่งเพราะว่าเราอยู่เยอรมันนานเนาะแล้วเราอยู่ๆเราก็ คือเปลี่ยนหมดเลยอะเปลี่ยนมากมากเกือบทั้งทุกหมดทั้งอย่างทุกอย่างเลย จากที่เราอยู่เยอรมันแล้วเรามาอยู่เซอร์เบีย
คือจริง
ความเจ
คือจริงๆถ้าได้ภาษาสมมุติว่าเราได้ภาษาอะไรมันก็ง่ายใช่ไหม
เออ
การปรับเปลี่ยนการนั่นอะไรแลกเปลี่ยนอะไรมันก็จะง่ายแต่แต่เรามาอยู่เมืองอีกเมืองประเทศหนึ่งประเทศหนึ่งซึ่งเราไม่ได้ภาษาเลยมันก็จะยุ่งยากเอออึดอัด
ใช่ มันก็เลยทำให้เราอึดอัด อืม
ทำอะไรก็จะยากไปหน่อย
อืมนั่นแหละ แต่ว่าพอตอนนี้มันก็โอเคนะ เรามีเพื่อนมีแบบงานอดิเรกทำสวนทำ YouTube บ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็โอเคนะ แต่ก็มีบางครั้งที่เรารู้สึกแบบเออคิดถึงบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนค่ะ แต่ยังว่าเนาะ ไปค่ะ
มีอะไรจะให้ถามอีกไหมคะคุณ
มีอะไรจะถามไหมคะ
อืม
อ่ะ
แล้วคิดว่าอยู่นี่กับเมืองไทยอันไหนดีกว่าเออเดี๋ยวเราจะคุยเรื่องการเมืองไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ เราไม่คุยเราไม่คุยตัดตัดเราไม่คุยเรื่องการเมืองเราไม่คุยการเมือง
ไม่ได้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  เราเราไม่คุยการเมืองพอเราเปลี่ยนเรื่องอื่น
เราเปลี่ยนเรื่องอื่น
เรามาหมอยเรื่องอื่น
อืม เราไม่คุยเรื่องการเมืองนะคะ นี่ แล้วเออเดี๋ยวถามพี่แอมดีกว่า ว่าพี่แอมอู้ยมีดคมมากเลย อยากแล้วเออพี่แอมว่าเซอร์เบียโอเคไหมน่าอยู่ไหม
ก็น่าอยู่นะ คือ ไม่ต้องใช้อะไรนะ
ไม่ต้องดิ้นรนมากมายอ้ายุ่งยากมาก
ความวุ่นเออไม่ต้องดิ้นรน สำหรับคนที่นี่ดู รนแถวนี้ล่ะคะ
สรุป
โอ้นี่ไงคะ
ไมโครโฟนนาน คุณอะทำหล่น
โอเคค่ะ
สรุปว่า <laughs> ไมโครโฟน แบตหมด
นกค่ะ
แบตหมดแล้วค่ะทุกคนอัดไปแล้วไม่ได้ยินเสียงนะคะ ตอนนี้ถ้าทุกคนได้ยินเสียงแล้วแบบมีเสียงรบกวนเยอะๆนะคะ อุ้มต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่ามันไม่มีไมค์เนาะ มันไม่มีแบบอย่างเงี้ยกรองเสียงนะคะ กรองเสียงรบกวนค่ะ เก็บไป ต้องไปชาร์จแบต ตั้งแต่ซื้อมายังไม่เคยชาร์จแบต
ยังไม่เคยใช้
ไม่เคยอะไร ไม่เคยใช้ ไม่เคยอะไรเลยแบบมันนอกมาก แล้วนะคะ เดี๋ยวอุ้มจะมาขออนุญาตตอบคำถามนะคะ มี เอฟ ซี เคยถามมาว่า พี่แอมนะคะ หรือพี่หมอยที่อุ้มเรียกเนี่ย <laughs> มีบางคนถามว่าตกลงชื่ออะไรกันแน่นะคะ นางก็ชื่อแอมแอมม่านะคะแอมมี่แล้วแต่ใครจะเรียกเลยนะคะ ก็เราก็เรียกกันในหมู่พี่น้องเนาะเป็นม้อยๆเราก็เรียกแบบเพื่อความสนิทสนมนะคะ ทุกคนไม่ได้ว่ามีความเจตนาลามกอะไรมันอย่างนี้ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่เลยนะคะ มี เอฟ ซี อยากทราบว่าเมื่อก่อนคุณทำงานอะไรคะอ่ะคุณรบกวนตอบหน่อยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาว่าดิฉันมโนนะคะ ว่าคุณเคยทำอะไรมาก่อนที่จะไม่เป็นมาดาม <laughs> ก่อนที่คุณจะมาเป็นมาดามเมียฝรั่งคุณทำอะไรมาคะ
ฮะ ฮะ มโน ฮะ
คุณทำอย่างอะไรมากรุณาตอบด้วยค่ะ
โอ้ยเป็นครูพระ เป็นครูพระ <chuckles> ครูพระค่ะ จบเอกวิทยาศาสตร์การกีฬา
อืม ไม่ใช่ย่อยนะไม่ใช่ย่อย
เอ่อเรียนเรียนที่เรียนที่ศรีสะเกษวิทยาลัยพละศรีสะเกษแต่ว่าเป็นโครงการร่วมของราชภัฏสุรินทร์
ตอนนั้น
เปิดค่ะ เปิดที่ศรีสะเกษให้ศรีสะเกษเป็นผู้วิทยาลัยพละศรีสะเกษเป็นผู้เป็นผู้สอนแต่ในส่วนการรับประกาศนียบัตรก็คือจบทางจากราชภัฏสุรินทร์
อืม อืม
แต่เกรดทุกวิชาอะไรเงี้ยค่ะ ต้องเรียนที่วิทยาลัยพละศรีสะเกษแต่ทุกวันนี้เปลี่ยนจากวิทยาลัยพละศึกษาศรีสะเกษเป็นมหาวิทยาลัย
อ้าวเป็นมหาลัยแล้วเหรอ
ค่ะ เป็นมหาลัยการกีฬาแห่ง
อะไรนี่แหละ
ประเทศไทยจังหวัดศรีสะเกษอะไรสักอย่างนี่แหละค่ะ เพราะว่า
อืม ไม่ได้อัปเดตนานแล้ว
หลายไม่หลายหลายปีแล้วหลายปีแล้ว
อืมอืมอืม
ส่วนจบจำรุ่นน่าจะเป็นรุ่นรุ่นที่ยี่สิบเอ็ดนะ
อือฮึ
น่าจะเป็นน่าจะเป็นรุ่นที่ยี่สิบเอ็ด
อือฮึ
ก็จบมาก็ได้ทำงาน เป็นครูอัตราจ้างอยู่โรงเรียนกีฬาศรีสะเกษอยู่เจ็ดปีเจ็ดปีก่อนจะพลิกผันตัวเองมาสู่
เส้นทาง
เส้นทางเมืองนอก เพราะว่าอยากเจออยากเจออยากอยากอยากเรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆ เพราะว่าแบบ
เหมือนชีวิตมันอยู่ที่เดิม
ใช่ค่ะมันอยู่ที่เดิม
อืม จริง ๆ ค่ะทุกคนค่ะ คนที่เขามาเดินเส้นทางอย่างพวกเราอย่างเงี้ยนะคะ เราเป็นพี่น้องจริง ๆ ที่โชคดีนะ ที่ทั้งคู่ได้มาอยู่เมืองนอกนะคะ เรามีน้องชน้องชายหนึ่งคน เขาก็มีชีวิตของเขาไปค่ะ เขาก็ไม่ได้มาเกี่ยวข้องอะไรกับเรามากมายเนาะ แต่เราสองคนก็คือแบบได้มีโอกาสที่ดีจริง ๆ ว่าแล้วก็ที่ดีนะคะ เพราะยังมีหลายคนมากนะคะ ที่ยังอยากจะมาอยู่หรือใช้ชีวิตที่เมืองนอกเนาะ บางคนก็ทักมานะคะ ว่าให้อุ้มหาสามีนะคะหาแฟนฝรั่งให้หน่อยเอาแบบรวยๆเอาแบบบางคนก็เอายังไงก็ได้พี่อยากมาอยู่เมืองนอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนค่ะมันก็เส้นทางชีวิตการที่จะมาเป็นมาดามของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกัน บางคนหาทั้งชีวิตนะคะ หาแบบหลายปีก็ไม่ได้สามีฝรั่งก็มีค่ะทุกคนเนาะดังนั้นการที่จะหาสามีฝรั่งนะคะ ก็คือทางที่ดีที่สุดก็คือ ตอบมา ทางที่ดีที่สุด ผู้มีประสบการณ์
ที่ดีที่สุดหรอ
ก็หาเองไง
ไม่รู้ ไม่รู้ว่าที่ดีที่สุดหรือเปล่า แต่สำหรับเราเราว่าเราหาเองเออ
กล้องอยู่นี่ อืม
ดีที่สุด อาจจะสุดของเราดีสำหรับเรา แต่อาจจะไม่ดีสำหรับคนอื่น
อืม
แต่อย่างอย่างเราคือ
เลือกเองผิดเอง
เรา เราเลือกเองเราถือว่าถ้าเราไม่ลองดูมันเราก็ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไง ก็เลยลองเลือก
อือฮึ อืม
พอเลือกมาเลือกมาก็ มันมันมันก็เปลี่ยนนั่นแหละ คนเรามันต้องเปลี่ยนหลายอย่างนั่นแหละ
อืม
เรามาอยู่ต่างประเทศ
อืม
เราก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับต่างประเทศทำนองที่ว่าเข้าเมืองตาหลิวเราก็ต้องหลิวตาตาม เราจะต้องถึงคุณจะจบปริญญามา คุณจะเป็นคุณครูมา แต่มาสู่อีกประเทศหนึ่ง ไอ้ที่เราเรียนมา
มันศูนย์
มันศูนย์ศูนย์ไหมมันก็ยังอยู่แหละ แต่เรามาประกอบอาชีพ ที่จะมาต่อเนื่องของการเรียนที่เราเรียนมามันไม่ได้ มันต้องมาเรียนใหม่ หลักสูตรที่จะต้องเรียนใหม่เรียนเรียนสี่ปีค่ะ และต้องเรียนภาษาจบของเขาแล้วก็วิชาบังคับอะไร
เยอะแยะไปหมด
ทุกอย่างนี่แหละใช้เวลาอีกสี่ปีแต่ทีนี้ด้วยความที่ว่าเรามาแบบเราต้องมาเรียนเหรอเราแก่แล้วนะ
เยอะแยะเต็มไปหมด อืม
เราอายุเยอะแล้วไม่มั้งเราไม่
อืม เราอยากหาเงินดีกว่า
เราเราหาเงินดีกว่า หาเงิน แต่ทีนี้การหาเงินมันไม่ใช่การหาเงินแบบง่าย ถ้าเราไม่ได้ภาษา
อืม
ทุกวันนี้มันคือคือเราต้องเรียนรู้ภาษาเขาวัฒนธรรมเขาว่าเออเขาทำยังไงอะไรเงี้ยนั่นแหละ เป็นจุดเริ่มต้นว่าเราต้องหนึ่งเราต้องเรียนภาษา พอเราเรียนภาษาปุ๊บทีนี้พอเราได้ภาษาการหางาน
โอกาส
โอกาสมันก็จะมี
ใช่ มากขึ้น
มากขึ้นนะคะ
อืม นะคะ นี่ก็ฝากสำหรับใครที่แบบอยากที่จะมาเมืองนอก หรือมาอยู่เมืองนอกแล้วแบบ เฮ้ย ยังไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แบบไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง ก็เนาะ ภาษาก่อนเนาะ
ภาษาจริงๆจริงๆบ้านเราอ่ะ
อืม
เก่งภาษาแต่ว่าอย่าเขาเรียกอะไรนะอายอายที่จะพูด
อายอืม ใช่ อืม
อายที่จะพูด
โอเค จบคัด
โอเค ค่ะ
<laughs> คัด อืม อืม นี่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 แซ่บแซ่บเอา แซมเปิลสเปรย์ <laughs> แซ่บอีหลี
โมเด้อแมวบองปูนเอ้ยโมโมโมเด้อโมเด้อ
มานี่ มานี่ มานี่เหรอ ไอเดไอเด
ดีนะที่เราไม่ใส่เผ็ดไม่งั้นกินไม่ได้เลย
ดีแล้ว
อันนี้โอเคมาก perfecto นั่นช้อนของฉันอันไหนแก้วของฉันอันไหน
มาละ ดิฉันไม่ทราบนะคะ เอาไป อันไหนก็ได้ค่ะ
ดิฉัน
เอาทางงั้นคุณเอาอันนี้ไปนะคะ
ดิของดิฉันไม่มีช้อนมั้งคะคุณติเลย you go
อ๋อ คือบีบแตรให้เพื่อนบ้าน ไปค่ะทุกคน ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันหน้านะคะ มานี่ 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 แมว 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 นี่
ฮะฮะ